นี่เป็น น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกุ้งนรกนะคะ น้ำพริกกุ้งเผา จะเรียกอะไรดีเป็นสูตรที่คุณยายสอนไอรีนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตอนอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะทุกคน คุณยายทำอร่อยมากนะคะ ไอรีนอาจจะ ทำไม่ได้ถึงเศษเสี้ยวของคุณยายนะคะ เพราะว่าไม่มีรากชูนะคะ รากชูเนาะ อันนี้ก็จะมีนะคะแค่พริกป่นนะคะ พริกป่น หอมแดง กระเทียมเจียวนะ หอมแดงกับกระเทียมนี่ต้องนำมาเจียวให้หอมให้กรอบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับกุ้งแห้งนี่ด้วยนะคะ ก็เอามา ทอดให้มันกรอบก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ พริกป่น ผงชูรส เกลือนิดหน่อย น้ำตาลตัดนิดหน่อยนะคะ หอมมากๆเลยทุกคน พรุ่งนี้ไอรีนก็ จะเอาไว้กินนะคะ กับข้าวต้มร้อนๆค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่งเสร็จใหม่ๆนะจ๊ะ เก็บใส่กระปุกขวดโหลไว้ได้เลย เก็บไว้กินได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ กุ้งแห้งนี้สั่งมาจากพี่มันตรานะคะ ที่อยู่กัวนะคะ สั่งมาเป็นกิโลเลย จะเอามาทำน้ำพริกกุ้งโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่ง เอาไว้ทำ ข้าวต้มนะคะ ใส่ข้าวต้มเนาะ เป็นข้าวต้มกุ้งอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอาไว้ใส่ส้มตำ เสียดายที่นี่ไม่มีมะละกอดิบนะคะ ไม่งั้นคงได้กินส้มตำบ่อยมากเลย หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ นำไปลองทานได้นะคะ นำไปลองทำได้นะคะ พูดผิด อากาศหนาวแล้วลิ้นรัวพันกันนะคะทุกคน พูดผิดพูดถูกค่ะ นี่ พอดีเลย ไอรีนกะได้พอดีเลยนะคะ ขวดโหล น่าจะ โอเวอร์โหลดนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ปิดทับไว้ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เก็บไว้ทานได้นะคะ เอาไว้ทานกับข้าวต้ม เอาไว้ทานในมื้ออาหารที่เราไม่รู้จะทานอะไรนะคะ ทำได้ง่ายๆเลยจ้า